ยาพารามีไหม
ยาพาราเหรอเป็นอะไรนะยาย
กินสักเม็ด
ยายเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยดีนะ
เป็นอะไรอีกอะยาย
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวด
ปวดเหรอปวดอะไรคะ
ปวดหัว
ปวดหัวด้วยเหรอ
เวียนหัว
เวียนหัวไปหาหมอ
ไม่เปียกไม่ไปแล้ว
ฮะ ไม่สบายอ่ะ ไหนหันหน้ามาดูซิดูหน้าตาหน่อย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวลุกไปกิน อะไรก่อนถึงจะกินได้นะพารา
หูไม่ได้ยิน
อะไรนะหูเหรอ ตอนตอนนี้หูไม่ได้ยินเหรอ
หูไม่ได้ยิน
เหรอ อือหือช่วงนี้หูก็ไม่ค่อยได้ยิน หน้าตาก็อิดโรยนั่นเนี่ยยายอ่ะ จะลุกหรือยังลุกไปอาบน้ำไหม
มันจะแจ้งยังไงอ่ะ
ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าหกโมง จะหกโมงละ จะลุกไปอาบน้ำก่อนไหม วันนี้จะกินข้าวกับอะไรต้มข้าวต้มไหม
หูไม่ได้ยิน
วันนี้อยากกินข้าวต้มไหม
อ่า
ต้มข้าวต้มกินไหม
หาต้มสักหน่อยก็
เอาข้าวต้มเนาะไม่จะไม่ไม่ทำกับข้าวอะไรต้มข้าวต้มแล้วก็มีปลาเกลืออยู่ เนาะ กินข้าวต้ม ดีไหมคะ หรือจะกินข้าวสวย
ข้าวต้มเนี่ย
อ่าข้าวต้มโอเคแสดงว่าไม่ค่อยสบายดีจริงๆในวันนี้ฮะ โอเค